สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเกาเหลาไอทีครั้งในอาทิตย์นี้แน่นอนก็ต้องพาไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดอะไรขึ้นในวงการไอทีบ้างติดตามกันเลยวันนี้สุดยอด สำหรับช่วงไทยทันเทควันนี้นำเสนอข่าวใหม่ล่าสุดจากค่าย Canon แบรนด์กล้องยักษ์โอ้โห Canon เนี่ยหายไปนานเลยนะกับการที่ไม่ได้ออกกล้องรุ่นใหญ่ๆ top ๆมาหลายปีแล้วล่าสุดเพิ่งประกาศเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่กับรุ่น 5D 5D ไม่ใช่มันธรรมดา 5D มันมีมาหลายรุ่นแล้วอันนี้เป็น 5DS และ 5DS R มี R ด้วยเปิดพร้อมกัน2รุ่นยักษ์เลยทีเดียวแหมมันจะมีอะไรขนาดไหนเจ้า2รุ่นนี้เนี่ยเป็นกล้องดิจิตอลที่มีความละเอียดสูงที่สุดในโลกสำหรับกล้อง Full Frame นั่นเองมีความละเอียดถึง50ล้านพิกเซลโอ้โหอะไรกันเนี่ยที่เรียกว่ากล้องละเอียดสูงอย่าง Sony แล้วก็ Nikon ที่เขามี36ล้านพิกเซล Canon บอกเขาจิบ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 เลยเพราะว่าเขาเปิดตัว50ล้านเรียกได้ว่าความละเอียดเยอะพอๆกับกล้องระดับ medium format กล้องใหญ่โปรที่เขาใช้ถ่ายในสตูดิโอเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัว 5DS และ 5DSR นั้น Canon บอกว่าไม่ได้ออกมาแทนเจ้าตัว 5D Mark III นะแต่ว่าออกมาร่วมกันจะมาเป็นลายที่คู่กันเป็น3เกลอ3พี่น้องเลยทีเดียวเจ้า 5DS และ 5DSR นั้นมันมีความละเอียดที่สูงแล้วยังมีระบบโฟกัสใหม่ที่มันรุนแรงไม่ใช่สิรวดเร็วมากกว่าเดิมมันก็จะโฟกัสเข้าจุดปะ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 กันเลยทีเดียวในส่วนของความแตกต่างระหว่าง 5DS และ 5DSR นั้นก็คือต่างกันในส่วนของตัวเซนเซอร์ถึงแม้ว่าจะมี50ล้านพิกเซลเหมือนกันแต่ว่าเจ้าตัว R ตัวนี้เนี่ยมันไม่มี low pass filter หมายความว่ามันจะให้ความละเอียดละเอียดยิบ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 ถึงรูขุมขนถึงเล็กขนเส้นเล็กเส้นเล็กแล้วลงไปอีกได้มากกว่า 5DS แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงสำหรับการถ่ายภาพที่มีลายที่สลับลายตาเหลือเกินอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า moiré เกิดขึ้นได้ซึ่งโปรเขาก็เวลาจะเอาไปถ่ายเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าภาพแบบนี้มันมีหรือเปล่าใช้ได้ใช้ไม่ได้เขาก็เลือกได้ถูกว่าจะซื้อตัวไหน และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเซ็นเซอร์นี่จะใหญ่50ล้านแต่ว่าก็ไม่ใช่กล้องที่ท็อปสูงที่สุดเพราะเนื่องจากว่าฟีเจอร์วิดีโอนั้นถูกตัดบอนทอนลงไม่ได้เท่า 5D Mark 3แหม Mark 3 เขายังดีกว่าในเรื่องวิดีโอหรือแม้ว่าฟีเจอร์ของวิดีโอความละเอียดการเลือกต่างๆเนี่ยถูกตัดทอนไปเพราะเขาตั้งใจว่าคนที่นำ50ล้านพิกเซลไปถ่ายเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก landscape หรือช่างภาพ wedding ถ่ายภาพนิ่งในสตูดิโอต่างๆถ่ายขึ้นบิลบอร์ดยักษ์ใหญ่แม่คงไม่ได้ใช้ถ่ายวิดีโอสำหรับใครที่ถ่ายวิดีโอก็ไปอยู่ที่ 5D Mark 3 เหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวสำหรับใครที่ไม่ใช่โปรแหม่กล้องระดับรุ่นโปรเนี่ย 5DS 5DSR ราคามันแสนกว่าบาทเลยนะ body อย่างเดียวเลนส์ยังไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า Canon เปิดตัวเช่นกันกับกล้องรุ่นล่างสำหรับบุคคลทั่วไปอย่างเราเนี่ยแหละแม่กับ EOS 750D และ EOS 760D เฮ้ย ทุกทีมา 650 700 600 มันไม่ออกมาคู่แบบนี้ คราวนี้เกิดอะไรขึ้น เล่นออกคู่เลยทีเดียว ออกมา 750 760 งงเลยสิแหม่จะใช้งานยังไงเนี่ย เจ้าตัวรุ่นใหม่นี้ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ใหม่แน่นอน คู่กันเลยสเปคไส้ในเหมือนกันหมด เรียกได้ว่าเอาไส้มาใส่ 2 body นั่นเองแหมเล่นง่ายไปนะ Canon หรือเปล่า เซ็นเซอร์ 24 ล้านก็แหมกอดคอกันกับคู่แข่งอย่าง Nikon และ Sony กันเลยทีเดียวแหมเขาขึ้นมานานแล้วพี่ Canon นี่ช้าไปสักนิดนึง แต่ตอนนี้ก็ตามกันมาทันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ยังมีจอทัชสกรีนด้วยที่สามารถพลิกกลับมาดูแหมถ่ายเซลฟี่ได้อีกต่างหาก นอกจากนั้นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาอย่าง Wi-Fi แล้วก็ NFC ใครมีมือถือที่มี NFC ไม่นับ iPhone 6 นะเพราะยังใช้ไม่ได้ เรียกได้ว่าถ้าเป็นฝั่งค่าย Android เนี่ยก็สามารถมาแตะกับเจ้ามือถือ เอ้ยไม่ใช่ ก็สามารถเอามือถือมาแตะจากกล้อง แล้วก็ transfer ภาพเข้ามาได้เลยทีเดียวแหมผ่าน Wi-Fi ง่ายดายซะเหลือเกิน สิ่งที่แตกต่างระหว่าง 750 และ 760D นั้นมันก็คืออย่างแรกเลย ก็คือ Top Panel มันจะเป็นจอ LCD ที่อยู่บนกล้องนั่นเอง ถ้าเป็นรุ่นเดิมอย่าง 650 700 มันก็ไม่มีตัวนี้ 760D มี 750 ไม่มี แล้วก็โหมด Dial หรือตัวที่ปรับโหมดเลือกโหมดที่คุณเลือกเป็น AV AV เป็น Aperture Priority ไม่ใช่อย่างที่คิดกันนะ เป็นทีวีไม่ใช่เอาไว้ดูนะ แล้วก็โหมด manual อะไรต่างๆ เนี่ย มันมีปุ่มล็อกนั่นเองแหมฟีเจอร์นี้สูงขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มีตัวกลิ้งลูกกลิ้งเป็นล้อหมุนด้านหลังที่คุณจะเห็นได้ในกล้องตัวที่รุ่นใหญ่หน่อยสำหรับ 750 นั้นก็ไม่มีกดซ้ายขวาบนล่างแค่นั้นเอง 760 มี และมากไปกว่านั้นฟีเจอร์เด็ดอย่าง HDR Video HDR วิดีโอนี้เวลาคุณถ่ายวิดีโอ มันจะถ่ายวิดีโอไว้แบบ over under เราผสมผสานกันทำให้เวลาคุณถ่ายวิดีโอนั้นเหมือนกับภาพ HDR เลยทีเดียว แต่มันเป็นวิดีโอ built in อยู่ในกล้องถ่ายได้เลย ไม่ต้องไปหัดทำเองทีหลังแหมเดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันอัตโนมัติกันหมดสำหรับใครที่คิดว่าเจ้า 750 760 มันใหญ่ไปแหมมันไม่ใช่เรา เดี๋ยวนี้เรามันต้อง mirrorless Canon ก็เปิดตัว mirrorless ตัวใหม่ที่จะออกมาบอกว่าเนี่ยเราแก้ไขแล้ว เราไม่ใช่แบบเดิม mirrorless ตัวเดิมเนี่ยที่มันดูฟีเจอร์ไม่ค่อยดีเลยอย่าง EOS M EOS M2 มันไม่โดนใจ เราเปิดตัว EOS M3 เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดดูหน้าตาดี ดู pro ขึ้นมาอีกดู grip ใหญ่ขึ้นมา นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไส้ของมันมันก็เล่นง่าย ดึงมาจาก 760 750 เลยทีเดียว จับยัดใน body EOS M ตัว body ใหม่ แล้วก็แน่นอนใช้เลนส์ของมันเองแหมมีเลนส์อยู่ทั้งหมด 5 ตัวแล้วก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ EOS M3 ตัวนี้เนี่ยก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างเช่นปัญหาเก่าโฟกัสช้าอืดอาดเจ้าตัวนี้โฟกัสไวกว่าเดิมเขาบอกไวกว่าเดิม 6.1 เท่าแหมอุตส่าห์คิดจุดหนึ่งขึ้นมาแม่เรียกว่าเร็วแรงกว่าเดิม จอด้านหลังไม่ได้เป็นจอที่ติดอยู่ข้างหลังธรรมดาแล้ว จอตัวนี้เนี่ยสามารถดึงมาได้ แล้วก็หันพลิกถ่ายเซลฟี่ได้เลยทีเดียวแม่ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคปฏิบัติการเซลฟี่กล้องแบบคอน sumer หรือว่าสำหรับคนสามัญชนทั่วไปถ่ายเซลฟี่ไม่ได้ใครจะไปซื้อใช้มา และทีเด็ดของมันคือมีแฟลชในตัวไม่ต้องเสียบแฟลชข้างนอกนะยังแถมมี hot shoe เอาไว้เสียบแฟลชนอกก็ได้แหมใครอยากมีแฟลชใหญ่ หรือถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ไม่มี viewfinder ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันเสียบ external viewfinder ได้ คือ viewfinder ต่างหากอยู่ข้างนอก เอามาเสียบโชว์ส่องดูได้เลยทีเดียว แต่ว่าชาว mirrorless ธรรมดา basic ไม่ต้อง viewfinder ก็ได้ เด็กยุคนี้ดูจอใหญ่ ๆ เลยแม่ touch screen ด้วยสำหรับรุ่นนี้ ใครสนใจกล้องทั้งหมดที่เปิดตัวมานี้ เตรียมวางขายทั่วโลกช่วงเดือนเมษาแม่เมษานี้ Canon ก็จะมีของใหม่เต็มไปหมดเลยสำหรับใครที่เล็งกล้องอยู่ ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะ <laughs> รอดูก่อน 2 เดือนมีแน่เจอกัน ช่วงหน้าเดี๋ยวมาสอนวิธีการพันสายอีกแล้ว มันเทคนิคใหม่ พันสายหูฟัง รีวิวหูฟังมาเยอะ ต้องพันสาย สำหรับช่วงเกาเหลา How to วันนี้จะมาสอนการพันสายหูฟัง เคยสอนการพันสายไปแล้ว แต่คราวนี้มันมีเทคนิคพันสายหูฟังเพิ่มขึ้นมาแม่สำหรับใครที่พันสายไม่ค่อยเป็นแล้วก็กลัวสายยุ่งปนเปลี่ยนไปหมดเลยอยู่ในกระเป๋าเละเทะกว่าจะเอามาใช้ได้มันเสียเวลาซะเหลือเกิน บางคนถึงก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มาแหมที่พันสายแพงเหลือเกินหลายร้อยหลายพัน ไม่จำเป็น เพราะวันนี้เราจะสอนวิธีการพันสายหลากหลายรูปแบบใครชอบแบบไหน ก็ลองเอาแบบนั้นเลยทีเดียว แบบแรก มันเป็นวิธีแบบผูกพัน <laughs> แม่วิธีการง่ายมากเลย ทบมัน2ด้านแบบนี้2ทีก็จะได้ลักษณะยาวๆ แล้วก็ผูกมันเข้าด้วยกันแม่ผูกแบบนี้เลยเรียกได้ว่าผูกโบไม่ต้องสองทบนะจะเป็นเงื่อนตายเอาไม่ออกได้ขนาดนี้ก็เรียบร้อยแล้ว วิธีที่ 2 เป็นวิธีการใช้งานแบบเลข 8 8 นี่ไม่ยากสวยงามเลยคือเราก็เอาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็พันแบบนี้เลยเป็นนิ้วลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็พันสลับไปสลับมาสลับไปสลับมามันก็จะได้เลข 8 ออกมานั่นเองถึงเวลาแล้วเราก็พันมัน แล้วก็เอาใส่รูเข้าไปนี้ในเลข 8 รูด้านหนึ่งเราก็จะได้การพันแบบเลข 8 ที่ง่ายดายซะเหลือเกินอันนี้ทำแบบไม่สวยเนี่ยเพราะเราต้องการแสดงให้เห็นว่ามันทำได้อย่างรวดเร็วง่ายดายแหมถ้าใครปานิดนึงใช้เวลานานหน่อยก็จะสวยงามแต่เนี้ยมันใช้งานได้แล้วโยนใส่กระเป๋าโชะเรียบร้อยเลยเพราะว่ามันก็จะไม่พันกัน ทีนี้เราก็สะบัดออกมาได้วิธีต่อไปวิธีการทำลูปนั่นเองก็เป็นการหมุนรอบ หมุนรอบไม่ใช่หมุนรอบตัวเราสองคนนะแต่เป็นการหมุนรอบมือนี่เองหมุนเสร็จแล้วก็ไม่ยากเป็นลูปแล้วนี่กลมๆเห็นไหมกลมๆแวบอย่างงี้ ก็มาพันชวบ เราก็พันข้างพันเข้าไปเราพันเราแบบง่ายๆเลยพันง่ายๆพันไปเรื่อยๆไม่มีอะไรพันเสร็จแล้วก็เอาหัวเสียบเข้าไปในรูแบบนี้ชวบ เรียบร้อยละง่ายทีเดียวเลยชวบ มาถึงวิธีสุดท้ายวิธีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้บัตร ไม่ใช่บัตรรถอะไรนะแต่จะใช้บัตรรถก็ได้บัตรเครดิตบัตรรถบัตรอะไรก็แล้วแต่ควักบัตรขึ้นมาถ้าทางให้ดีเนี่ยเอาบัตรที่มันหมดอายุแล้วบัตรอะไรก็ได้นะที่เป็นแข็งๆนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยมีของอุปกรณ์พันไว้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์พันมาหลายร้อยหลายพันเพื่อมาพันสายซื้อทำไมบัตรหมดอายุเนี่ยบัตรการ์ดแบบนี้เนี่ยนะ การ์ดพลังก็ใช้ได้นะถ้ามันเป็นพลาสติกแข็งๆหน่อยวิธีขั้นแรกก็คือตัดมุมของมันทั้ง3มุมแนวยาวตัดมุมข้างเอากรรไกรตัดให้เป็นเหมือนปากฉลามเข้าไป3ด้านหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เอาหูฟังมาทาบเอาไว้นะเอามือกดเอาไว้ให้ดีแล้วก็พันมันเลยพันมันเลยทีเดียวรอบนะตามมุมที่เราตัดเอาไว้ตัดมุมไว้ตรงไหนเราก็พันเข้าไปพัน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 มันก็จะอยู่ในมุมนั้นนั่นเองแล้วก็พอพันเสร็จแล้วก็เอาหัวมุมมาสอดเข้าไปช่วยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอยู่ในบัตรเรียบร้อยโอ้โหทีนี้ก็โยนลงกระเป๋าฟาบสบายมากเลยแค่นี้เองไม่ต้องเสียตังค์แพงมากมายแล้วบัตรเครดิตหมดอายุบัตรสมาชิกร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นหมดอายุเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้ฮะเขาประหยัดตังค์ไปได้อีกเอาตังค์สะสมไว้ไปซื้อหูฟังดีๆที่พันซื้อทำไมแพงๆซื้อหูฟังดีๆจะได้ฟังเพลงไพเราะเพราะพริ้ง ช่วงหน้าติดตามแอปที่จะช่วยให้คุณบริหารจัดการความรักวันวาเลนไทน์โอ้โหเดี๋ยวนี้คนมีปัญหาเยอะนะปัญหาว่าเอ๊ะเนี่ยคู่รักเราไม่เคยจำวันจำอะไรเลยแอปนี้ช่วยได้เดี๋ยวดูช่วงต่อไป สำหรับช่วงอวดแอปวันนี้ มีแอปมาแนะนำเสนอเนื่องจากว่ามันใกล้จะวาเลนไทน์อยู่แล้วแหมหลายคนโดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลายมีปัญหาเพราะว่าคุณผู้หญิงคุณแฟนก็จะถามว่า เนี่ยเธอ เราอะคบกันมานานเท่าไหร่แล้วจำได้ไหม <laughs> อึ้งเลยนานเท่าไหร่ ถามเป็นชั่วโมงหรือเปล่าหรือว่านาทีตายละยุ่งเลยเหงื่อตกเลยจำไม่ได้สักอย่างนึงเลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะถึงวันครบรอบอาทิตย์2อาทิตย์ครบรอบ1เดือน2เดือนครบรอบ30วันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แหมมีครบรอบเยอะครบรอบ24ชั่วโมงยุ่งเลยถามมันเยอะขนาดนี้สำหรับแอปที่เอามาแนะนำในการช่วยให้เราจำได้แหมหนุ่มๆอย่างเราก็ต้องใช้แอปมาช่วยใช้งานเลยนะเพราะว่าสมองไม่ได้ทำให้จำเรื่องพวกนี้ แหมจำแต่ดารา AV ไม่ใช่สำหรับแอปนี้ชื่อว่าแอป Zui Day ZUI Days แหม ชื่อประหลาดมากเลยแอปตัวนี้นั้นจะช่วยให้คุณสามารถใส่วันที่ของวันสำคัญต่างๆได้จะทำให้คุณรู้ได้ว่ายกตัวอย่างเช่นสำหรับใครแหมย้ายมาอยู่บ้านนี้ได้กี่วันแล้วย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันได้นานกี่ชั่วโมงแล้วอะอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็นับวันสำคัญต่างๆได้รู้ว่ามันผ่านมากี่วันแล้วอย่างใครอยากจะรู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาเนี่ย มันมีกี่วันแล้วในชีวิตนี้แม่ก็สามารถใส่เข้าไปได้แล้วมันก็บอกได้ว่าคุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มาแล้วกี่วันคุณสามารถเลือกหน่วยได้เลยเรียบร้อยแหมอยากได้เป็นวันเป็นชั่วโมง นับยากนิดนึงเอาเป็นวันแล้วกันแหมก็ดูดีหน่อยเป็นปีเนี่ยรู้กันอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยก็22อ่ะ ไว้ขบเพาะเด็กๆน่ารักแน่คุณก็สามารถใส่วันสำคัญได้แหมเจอที่รักวันไหนรีบใส่ไว้ก่อนเลยแถมเจ้าตัวแอปนี้มันยังแจ้งเตือนอีกต่างหากแหมไม่ลืมไงวันสำคัญเดี๋ยวครบรอบ2เดือนแล้วเดี๋ยวยุ่งแหมไม่พาไปกงกินข้าวยุ่งปวดหัววีนใส่เราอีกตายเลย ซุยเดย์อย่าลืมไปลองโหลดใช้กันดูช่วยกันได้ที่สำคัญนะสามารถใส่ background ลงในแต่ในวันสำคัญได้ด้วยคุณจะได้ดูว้าบเห็นแล้วรู้เลยนะเป็นรูปคู่กันกิ๊กขู่เซลฟี่กันที่แหมฟาร์มจระเข้หรือเปล่ามีจระเข้ใน background ก็ใส่เอาไว้ได้เลยนะ แค่นี้คุณก็จะสามารถจำวันได้ มี mobile phone มือถือสมาร์ทโฟนคอยเตือนพรุ่งนี้มันถึงแล้วนะ หรือว่าถ้าคุณอยากตั้งให้มันบอกคุณล่วงหน้า 2 วันก็ตั้งได้ ไปตั้งไว้เรียบร้อยเลยเผื่อจะได้มีเวลาเตรียมตัว ต้องหาซื้อของต้องหาที่แหมไปดินเนอร์กันจะได้จองได้ทัน แอปนี้สุยเดย์โหลดเลยฟรี สำหรับวันนี้เกาเหลาไอทีจบลงแล้ว อย่าลืมติดตามพิธีกรหน้าทะเลนได้ที่ Twitter @mobilebomb แล้วก็ไปกดไลค์กันหน่อยที่ Facebook นะเกาเหลาไอทีสำหรับใครที่อยากดูรายการย้อนหลังไปดูเทคนิคต่างๆ รีวิวต่างๆ ก็ไปที่ YouTube search คำว่าเกาเหลาไอทีได้เลยทีเดียว สำหรับวันนี้หมดลงแล้ว เจอกันอาทิตย์หน้าทุกวันพุธบ่ายโมงตรงเกาเหลาไอที